ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนพบกับช่วงตามติดชีวิตเจด้าอีกแล้วนะคะ ชีวิตไฮโซนะคะ แล้ววันนี้นะคะเจด้าก็พาพี่มาสอบนะที่เอ่อมหาลัยรามคำแหงสองนะคะ ก็มาด้วยกันสองคนขับรถประมาณสาม สามล้านชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงอีกสักทีนะคะ นั่งอยู่เออรถมันติดมากนะคะเนื่องจากคนไปสอบเยอะนะคะ กับพี่สองคนโอ้ยนะคะ ก็เตรียมการบงการบ้านมาทำเยอะแยะมากมายเวอร์เวิร์นนะคะเพราะว่าเป็นเด็กดีนะพี่สอบพี่สอบน้องทำการบ้านอะไรอย่างนี้ไปนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าจะจะกินอะไรเนื่องจากหิวข้าวมากยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้านะเว้นๆค่ะแล้วก็ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันแต่เมื่อกี้จะได้กินอันนี้ไปแล้ว นี่อันนี้จอย ทุน่าอยู่ เออ เมื่อกี้จะได้กินแซนด์วิชนะคะทูน่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่ากินได้ นะคะเราไปดูกันว่าได้กินอะไร ค่ะตอนนี้จะได้ถึงบริเวณมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ ก็จะไปหาอะไรกินดู หลับหลับเพียมากรถติดมากแกติดแบบเวอร์เวิร์นอะเอาก็ เอาเสื่อมาปู เอาเสื่อมาปูแล้วก็นั่งทำการวงการบ้านกันไป นะคะ เออ เออตั้งไม่อยู่ เดี๋ยวจะได้ไปหาอะไรกินก่อนนะคะให้ดูนะคะ ค่ะตอนนี้จะได้อยู่บริเวณโรงอาหารแล้วนะคะ ก็วันนี้จะได้กินเป็นกะเพราไม่ใช่กะเพราสิผัดหมูแล้วก็ไข่นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบสุดพลัง เมื่อกี้เจอคุณป้าคนหนึ่งค่ะเขาบอกว่าอีเหี้ยอีหน้าหี แล้วก็ตกใจว่าเขาด่าเจด้าหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะคะ ป้าเขาเป็นคน เอ่อสมประกอบนิดนึงสมประกอบน้อยนิดนึงนะ ข้างหลัง อืมอร่อย รอ ไม่มีอะไรตอบหาเรื่องนะ
ชั้น อาคารพีพีบี ชั้นห้า ห้องห้าศูนย์หนึ่ง เลขที่ อยู่สองร้อยสี่สิบเก้า คณะวิศวกรรม
<chuckles>